อุ้ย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 มาใส่มอง ใส่ปลาอยู่คนเดียวแม่ควานนั่งอยู่ห่างๆนั่งดูอยู่โอ้ยพี่บ๊อบได้ปลาไหมได้ปลาไหมไหนไหนมองโอ้ไม่ใช่ตะข่ายอยู่ไหนโอ้โหได้ปลาไหมเนี่ย
ไม่ได้สักตัวเลย
ไหน
ไม่ได้สักตัวเลย
ยังไม่ได้สักตัวเลยเหรอต้องให้น้องจูมาช่วยหานี่แม่มีนาโอ้โอ้แม่มีนาหาปูไปปนไหมเออ
ฮะ เอาปูไปดองนะ
เอาปูไปดองเอาเอาปูไปดองไว้ตำมะฮุ่งนะปูไว้ดองเอาไว้ตำส้มตำนี่นะคะเดี๋ยวมาแอบดูพี่บ๊อบหาปลากันนะคะแม่แม่อุ้ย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 มาใส่มอง ใส่ปลาอยู่คนเดียวแม่ควานนั่งอยู่ห่างๆนั่งดูอยู่โอ้ยพี่บ๊อบได้ปลาไหมได้ปลาไหมไหนไหนมองโอ้ไม่ใช่ตะข่ายอยู่ไหนโอ้โหได้ปลาไหมเนี่ย
ไม่ได้สักตัวเลย
ไหน
ไม่ได้สักตัวเลย
ยังไม่ได้สักตัวเลยเหรอต้องให้น้องจูมาช่วยหา
พบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะครับวันนี้พาน้องจูเนียร์ไปเล่นน้ำกันนะครับก่อนชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องน้องจูเนียร์ด้วยนะครับ
Okay.
ดูนะครับน้องจูเนียร์เล่นน้ำอยู่นะครับผมก็มานั่งเล่นคนเดียวนะครับนั่งขาดขนม
วันนี้มาหาอะไรพี่บ๊อบ
วันนี้มาหาปลานะครับแต่ไม่ได้สักตัวเลยครับ
<laughs> มาหาปลาหรือมาเล่นน้ำ
มาหาปลาน้ำใสมากเลยครับตอนนี้ นี่นะ
อุปกรณ์ทำอะไรพี่บ๊อบนั้น
อันนี้ เขา หินแบบนี้ก็ทำเอาไว้ตัดไม้อะไรได้นะครับ แต่ขั้นนี้แหละก็ต้องเราให้มันครบนะครับ นี่ครับถ้าเราทำแบบนี้มันก็ครบอยู่นะครับแต่ยังไม่ครบเท่าไหร่นะครับ หินแล้วก็บวกกับน้ำนี่มันสวยมากเลยครับ ใสนะครับ
หาปูไปป่นไหม
น้ำ
เออ
เอาปูไปดองนะ
เอาปูไปดองเอาเอาปูไปดองไว้ตำบักหุ่งนะ ปูไว้ดองเอาไว้ตำส้มตำ พี่บ๊อบพี่บ๊อบเล่นอยู่นู่นหมูหมีเล่นอยู่นี่นะคะอีเจวาสนุกไหม ไปเดินเล่นไปไปหาปูกับพี่บ๊อบเร็ว อะไร ไปหาปูกับพี่บ๊อบเร็ว พี่บ๊อบหาปูอยู่ พี่บ๊อบหาปูอยู่ลูก อืมไปแล้ว โอ้ย นี่เฮีย นี่ไปหาพี่บ๊อบเร็วพี่บ๊อบรออยู่ พี่บ๊อบนู่นพี่บ๊อบอยู่นู่นลูก พี่บ๊อบรอจูด้วย โอ้ยเสือกอยู่ในด่า แม่มีนานะคะ แป้ง ไฮ ไปหาพี่บ๊อบเร็ว ไปเล่นกับพี่บ๊อบพี่บ๊อบไปหาปลานู่นไปเร็ว ไปแล้วนะคะแม่ไปหาพี่บ๊อบ นู่น โอ้ยสนุกจังเลย เดินเรียงแถวกันไปพี่บ๊อบไปเล่นนู่นไปน้องไปแล้ว อ่า ผ่อนคลายไปนะคะแม่แม่ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้า เอ้า โย่ โย่ วันสบายสบายนะคะ วันนี้มา มาโรงเรียนใครแม่เปิดเทอมแล้ว มาเรียนกับพี่บ๊อบ พี่บ๊อบเล่นอยู่ข้างล่างคนเดียว เปิดโรงเรียนแล้วสเต็มที่เลย โรงเรียนป่าไผ่นะคะแม่ สนุกเขาใหญ่เลย เอ้า สนุกไหมลูก เอาได้ พี่หนาว สนุกไหม โอ้ย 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 ความสุขของเด็กๆนะคะแม่ อิสระเสรีภาพดู โอ้ย อียังมันคือแตกปุ ครับพี่จู โอ้ย อาบแดด อาบแดดนะคะ เอาเล่นก่อนเล่นดิน โรงเรียนเปิดแล้ว อาบน้ำเสร็จมาพอก พอกดินต่อ จะให้ตัวขาวได้ยังไงดูเล่นค่ะแม่ โอ้ย แม่วาก็พอแม่วาจ้าเอ เล่นอะไรเนี่ย นี่แม่มีนา โอ้โอ้ แม่มีนา หนุนหนุน เฮ้ยเอ้ยเอ้ย อารมณ์ดีจังเลย อะไรของหมูจูเนี่ย ได้ เอาเอา อย่าสไลด์ลงมานะหมูจู หมูจูอย่าสไลด์ลงมานะ อะไรเนี่ย บ่น เดินไปบ่นไป แล้วเล่นกับพี่บ๊อบเร็ว ตูมเร็ว เอ้ยลอยน้ำแล้ว พี่บ๊อบไปจูเล่นด้วย เสื้อพี่บ๊อบแสบตามากวันนี้ ตุ้มตุ้มกับพี่บ๊อบเร็ว โอ้ยพี่บ๊อบสาดน้ำให้หนูหน่อยพี่บ๊อบ หนาว พี่บ๊อบไล่หนู